ถือว่าเป็นไปตามคาดสำหรับดาวซัลโวที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ได้สำเร็จสำหรับลีโอเนลเมสซี่
และได้มีการร่วมฉลองด้วยการเปิดตัวแหวนทองคำ 14K
คอลเลกชันแชมเปี้ยนชิพจำนวน 8 วง ซึ่งแต่ละวงค่ะจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน ตามเรื่องราวของบัลลงดอร์ทั้ง 8 สมัยของเมสซี่ โดย Adidas ได้วางแผนเปิดประมูลแหวนคอลเลกชันดังกล่าวในช่วงปลายปีนี้ เพื่อนำรายได้มอบให้แก่องค์กรการกุศลที่ถูกคัดเลือก โดยเมสซี่และ Adidas โดยในปี 2009 ค่ะ เป็นแหวนที่บอกเล่าเรื่องราวของการจูบแหวนวงแรกฉลองชัยชนะในนัดชิงดำถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกเกมบู๊กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาจุมพิตราสัญลักษณ์สโมสรบาร์เซโลนาและแหวนวงที่ 2 ในปี 2010 ค่ะ เป็นแหวนบอกเล่าเรื่องราวการฉลองชัยชนะ อุทิศให้กับคุณย่าเซเลีย ด้วยการชูมือขึ้นฟ้า เป็นการสื่อความหมาย ในปี 2011 เป็นแหวนบอกเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลสื่อถึงบทบาทของเมสซี่ในทีมบาร์เซโลนาของเป๊ปกวาร์ดิโอลาในขณะนั้น ซึ่งได้รับการยกย่องบ่อยครั้งว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปี 2012 เป็นแหวนบอกเล่าเรื่องราวของซีซั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมสซี่ กระทุ้งได้ 91 ประตูในรอบปฏิทิน 1 ปี ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ไม่น่าจะมีใครทำลายได้ค่ะ ในปี 2015 เป็นแหวนบอกเล่าเรื่องราวของชัยชนะถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อแสดงความยกย่องการคว้าแชมป์หูใหญ่ของเขาในปี 2015 ซึ่งเขาช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่ 4 ในปี 2019 เป็นแหวนบอกเล่าเรื่องราวของรองเท้าทองคำบ่งบอกถึงการคว้ารางวัล Golden Shoe ปี 2019 ซึ่งทำให้เขาได้รางวัลดังกล่าวมาครองบ่อยครั้งที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 6 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ในปี 2021 เป็นแหวนที่บอกเล่าเรื่องราวของแชมป์อเมริกาใต้ แสดงความยกย่องเมสซี่ในฐานะดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอาร์เจนตินา ชุดคว้าแชมป์โคปาอเมริกา และ 2023 เป็นแหวนที่บอกเล่าเรื่องราวของแชมป์โลก ซึ่งแหวนวงสุดท้ายที่ถูกสลักรูปดาวสามดวงเอาไว้ เนื่องจากทีมชาติอาร์เจนตินาได้แชมป์โลกปี 2022 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ